ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ Yongyuth นะครับเย็นวันนี้ก็จะให้ดู พืชผักสวนครัวที่ปลูกเองกินเอง สะดวกสะอาดปลอดภัยไร้มลพิษแน่นอน <laughs> เพราะปลูกไม่ได้ใช้สารอะไรช่วยเลยรดน้ำอย่างเดียว ถ้าถึงซื้อจากตลาดนี่ก็ ไม่ทราบว่าจะมีสารอะไรตัวไหนตกค้างอยู่บ้างนะครับ ทางที่ดีก็ปลูกไว้กินเองแบบนี้นะครับ สะดวกประหยัดปลอดภัย แค่ซื้อเม็ดพันธุ์จากร้านที่เขาขายเม็ดพันธุ์ต่างๆ แล้วก็มาปลูกง่ายๆ ใส่ถังสี ยี่สิบ ลิตร ใส่ดินธรรมดาเนี่ยปุ๋ยไม่ต้องใส่ รดน้ำอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูมะรุมมะตุ้มน้องวาสนาปลูกไว้หลังบ้าน ตอนนี้ก็สามสี่ปีแล้ว ออกผลผลิตมามากมายก่ายกอง อย่างที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายดูโคนต้น ปลูกใช้ดินนิดเดียว ดินนิดเดียวใช้ตุ่มที่มันแตกตัดครึ่งแบ่งเป็นสอง กระถางใส่ดินห้าสิบ เซนอันนี้ดินสามสิบเซนแค่รดน้ำ แค่นั้นก็งาม ประเรอประเตอ นี่กล้วย ถ่ายดูหลายครั้งแล้ว ทำหลังบ้านให้เป็นสวนเกษตรง่ายๆตุ่มที่ไม่ใช้ตุ่มที่มันแตก หรืออ่างน้ำที่ไม่ได้ใช้ก็มาปลูกในมะรุมนี่โตขึ้นไปสูงใหญ่ สองต้นคู่นะครับ นี่ กล้วยในโอ่งง่ายๆ ลองใช้เนื้อที่แล้วมากมาย ประมาณสี่ห้าเมตรนี่ก็ทำสวนครัวได้แล้ว นี่ก็เพาะไว้เรื่อยๆ น้องวาสนาน้องมะรุมเพาะไว้ มีที่ลงที่ไหนก็เอาไปลงไว้ นี่ใช้ดูนะออก มากมายก่ายกอง อีกไม่นานก็จะเก็บได้อีกแล้วเงินทั้งนั้นพี่น้องเอ๋ย ทำหลังบ้านเป็นสวนเกษตรง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน เพื่อที่ปลูกง่ายโตเร็วออกผลผลิตแน่นอน และที่สำคัญไม่มีวัไม่มีวั วัชพืชอะไรมารบกวน เพราะมะรุมนี่เป็นยาทั้งต้น ไม่มีอะไรเข้ามาทำให้เขาเป็น ดอกไม่ติดหรือว่าทำให้ไม่ไม่เป็นฝักไม่มีเพราะว่า ต้นเขานี้เป็นยาทั้งต้นอย่างที่บอกทั้งดอกทั้งใบทั้งรากทั้งเปลือกเขานี่ เป็นยาทั้งหมดนะครับ หามาปลูกกันนะครับยังง่ายๆเลยสวน ทำหลังบ้านเป็นสวนเกษตร <laughs> แค่ที่ไม่มากเลยนี่เห็นอย่างที่เห็นนี่ ง่ายๆ สะดวกสบาย โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ